ว่าทำไมแต่งตัวสวยผิดปกติ
เฮ้ยขวัญ ไอ้ขวัญหยุดตรงนี้ก่อน
ว่าไงเพื่อน
แวะสักแป๊บได้ไหมวะ
ยังไม่ถึงบ้านเลยบ้านวาสนาเนี่ย
กูรู้แล้วว่าถึงบ้านวาสนาแต่ยังไม่ถึงบ้านพิมพ์ใจใช่ไหมล่ะ
ยัง
แวะบ้านวาสนาก่อน
แล้วทำไมอ่ะ
แวะหาแฟนกูแป๊บนึงนะที่
ใครเป็นแฟนมึง
วาสนาแฟนกู
วาสนาเนี่ยนะแฟนมึง
เอ้ามึงไม่รู้เหรอเพราะแถวย่านมานี้เขารู้หมดแล้ววาสนาเป็นแฟนกูวาสนาแอบชอบกู
จริงเหรอวะเฮ้ยอันนี้ข่าวใหม่เลยนะเพื่อน
แต่มันไม่กล้าบอก มึงไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
มึงมัวแต่แบบออกรบไงอยู่กับองค์อิสดาตลอดไงกูนี่ออกไปนู่นไปนี่ได้บ้างวาสนามันแฟนกู
จริงเหรออันนั้นก็แวะก่อนแล้วเดี๋ยวกูเลยไปที่นู่นก่อน
กูไปหาแฟนกูไว้มึงไงมึงเข้ามากูมาเข้ามา
เอาต้องอยู่กับมึงด้วยเหรอเนี่ย
นี่มึงทำหน้าเหมือนมึงไม่เชื่อมึงจะฟังจากปากเขาไหมฟังนะ
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนก่อน
วาสนาเนี่ยตั้งใจไว้แล้วถ้าเจอพี่ขวัญนะจะบอกความรักให้พี่ขวัญได้รู้เลย
ต้องรีบบอกนะ
วาสนา
อ้าว
สวัสดีจ้า
ตายแล้วสวัสดีจ้ะพี่
ยังไม่ตายหรอกจ้าแค่เดินมาธรรมดานี่แหละ
ฉันตกใจไงแบบอุทานอะไรอย่างเงี้ยพี่จ๋าพี่กลับมาแบบนี้แสดงว่าพี่ขวัญมาด้วยนะสิ
อ๋อ สิครับ จ้า มาด้วยกันแหละพอดีว่าองค์อิสดาแล้วเขาให้พวกเราลาราชการได้15 วัน
จริงเหรอจ๊ะ
พี่ก็ลา15วันก็เลยแวะมาหาวาสนา
ดีจังเลยถึงพี่ไม่แวะมาฉันก็ตั้งใจจะไปหาพี่อยู่แล้ว
เอาไหนบอกว่าแม่ป่วยแม่หายดีแล้วเหรอ
แม่ป่านี่เดี๋ยวกูตบฟันหลุดเลยใครแม่
อันนี้ไม่ใช่แม่
ใครอ่ะ
พี่สาว
พี่สาว
อ๋อพี่สาวมีลูกแล้วเหรอ
เพื่อนบ้าน
อ๋อเป็นเพื่อนบ้าน
จ้า
คบเด็กรุ่นเนี้ยเนาะ
จ้า
ถึงว่ามึงยังไม่ไปไหน
หน้าเหมือนกันไหมพี่สาวฉันน่ะ
เหมือนจ้า
เหมือนเลยใช่ไหม
จ้า
พี่
จ๋า
มาคุยกันข้างล่างจ้า
มึงดูนี่มึงดูนี่เห็นไหมนี่มึงเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
เออดีใจกู
ไอ้ฝ่ายก็ชอบกูมึงก็ไม่รู้เรื่องหรอก
มีความรัก
นี่คือว่าวาสนาคนเนี้ยตั้งใจว่าจะไปหาพี่พอดีเลย
จริงมั้ยน่ะ
มีเรื่องอยากจะปรึกษาพี่นะใจพี่ได้รู้
จะไปหากูถึงบ้านคือแบบดีอะดีอะ
ก็มีความรัก
ดิฉันจะบอกแล้วนะ
รีบบอก
ก็คือวาสนาคนเนี้ย มีความรักนะจ๊ะพี่
นั่นไงกูบอก
เดี๋ยวมันจะตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เนี่ย
มึงแกกูบอกมึงคือมึงไม่เชื่อกูไง
ไม่ต้องเขินขนาดนั้นก็ได้
นี่มึงก็บอกเขาพูดขนาดนี้เลย
บอกให้ถูกๆนะ
นี่มึงมาดูเหอะมึงเตรียมตัวแต่ชุดแบบไอ้เจ้าแบบชุดเพื่อเจ้าบ่าวรอกู
พี่สาฉันเนี่ยจะไหว้วานพี่เนี่ยให้เป็นพ่อสื่อพ่อชักให้หน่อยเพราะว่าฉันไม่กล้าบอกเขาต่อหน้านะฉันเขิน
จ้า ไม่ท้องหรอกจ้าแม่
ผู้ชายคนนี้พี่ต้องรู้จักดีแน่ๆเลย
จริงมั้ยน่ะ
จริง
โอ้รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง
เขาก็จะแบบสูงๆนะจ๊ะ
เอ๊ะเท่ากูไหม
สูง
สูงไหมเห็นไหมเห็นไหม
บอกไปเลย
เอ๊ะ
แล้วก็ตาเขาจะหวานหวาน
เป็นไงเป็นไง กูนี่เคยไปแอบนอนแถววัดนะหลับไปนี่หมามาเลียเบ้าตากูเลยนะ
ขนาดนั้นเลยตามึง
มันหวานไงเธอกูนี่ไม่
หวาน
เวลาเขายิ้มนะเหมือนฉันเนี่ยโดนต้องมอนลอยเพราะฟันเขาสวยมาก
ธรรมดา น่ะเห็นป่ะ
มึงยิ้มดิมึงยิ้มดิ
ขณะวันก่อนกูไปซื้อไอติมนะกูกำลังยิ้มอย่างเงี้ยเอ๊ แม่ค้ารถ ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
มองฟันกูยิ้มไปเหี้ยพุ่งเข้าตลาดไปเลย ขนาดตั้งแต่ต้น
ตะลึงฟันมึง
ก็เรื่องฟันกูอะ
คือว่าผู้ชายคนนั้นอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลฉันจะบอกพี่แล้วนะจ๊ะ พี่เตรียมตัวเตรียมใจให้ดีนะ
พี่กลัวช็อกตายจังเลย
อย่าตกใจนะพี่ถ้าฉันบอกนะ
พี่ตก พี่เตรียมมาจากบ้านแล้วจ้ะ
เดี๋ยวฉันจะชี้เลยนะพี่
เอาชี้เลยชี้
มองนิ้วฉันเลยนะ
จ้า
ผู้ชายคนนั้นเขาอยู่ตรงนู้น
ทำไมอยู่ไกลจัง
ติ๊กตอก ติ๊กตอกพี่เขาเดินมาแล้วจ้ะ
ไหน ไหนอะ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วหนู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 ปีนขึ้นหลังคาแล้วหนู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 
ไหนไหนไหน ไอแดกยาเข้านอนไม่มึงอธิบาย
ล้อเล่นนะจ๊ะ
รูปร่างก็ดีแต่ไม่ค่อยสติไม่ค่อยดี
หยอกเขาหยอกมึงไง
ฉันหยอกเล่นนะ
หยอกไง
เหรอ
ผู้ชายคนนั้นเขาก็อยู่ตรงนี้ฉันรักพี่ขวัญจ้ะ
ฮะ นะ
จ้ะ ตกใจทำไมอ่ะ
มึงออกจากบ้านกูไปเลย
เอ้า
เฮ้ย
บ้านฉัน
ไม่รู้แหละกูมายืนอยู่แล้วบนบ้านแม่งเลย
เอ้ย
บ้านน้องเขา
ก็ไม่รักกูอ่ะ
เอาแล้วฉันไปบอกพี่ตรงไหนว่าฉันรักพี่อ่ะ
ก็บอกกูสูงขาวตาหวานยิ้มหวานอ่ะ
นู่นฉันหมายถึงคนนู้น
มันหน้าหวานตรงไหนมึงเคยนอนแล้วให้หมาเลียหน้าวะมึงอ่ะ
เขาไม่เคยเป็นแบบมึงหรอก
ไอ้บ้าไอ้บ้าไม่เคยหมาเลียหน้าพี่หมาเลียหน้านะ
อ๋อหวานมากเลยนะ
พี่หวานหวานทั้งตัวจ้ะ
จ้ะ
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่ต้องเสียใจ
ฉันไม่ได้รักพี่
ไม่ต้องเสียใจ
มึงเลิกคบกูเลย
อ่ะ เอ้า
เอาได้เดี๋ยวกูเคลียร์เรื่องนี้เอง
พี่อันนี้แม่พี่สาวฉันยังโสดอยู่
อะไรนะ
พี่สาวฉันยังโสดอยู่
หนูยังโสดอยู่ค่ะพี่
โสดอยู่
ใช่
ค่ะ
จะยกให้พี่เหรอ
ใช่
ไว้อีตะบ้า พูดไปได้ยังไงอ่ะ
พี่ขวัญ
วาสนา
วาสนารักพี่จ้ะรักแบบว่าอยากเป็นแฟนนะจ๊ะ
พี่ขอบใจมากนะวาสนาที่วาสนารักพี่ พี่เอง ก็รักวาสนาเหมือนกัน
จริงเหรอจ๊ะ
แต่ในฐานะน้องสาวเท่านั้นเราโตมาด้วยกันพี่เห็นวาสนาตั้งแต่เล็ก วาสนา เอางี้แล้วกัน เรื่องเรือนสามน้ำสี่นะ วาสนารู้จักหรือเปล่า
เรือนสามน้ำสี่ก็คือแม่สีเรือนใช่ไหมจ๊ะพวกแบบซักผ้าทำกับข้าวใช่ไหมไอพี่ไปเอากระมังมาฉันจะซักผ้า
เดี๋ยวไม่ใช่ พี่ไม่ได้หมายความว่าให้ทำตอนนี้
อ๋อ เรือนสามน้ำสี่ฉันยังไม่ค่อยแน่ใจเลยจ้ะ
เอาเป็นว่าเอาให้เจ้าโตซะก่อนรู้จักเรือนสามน้ำสี่เสน่ห์ปลายจวัก
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันไปตลาดแล้วฉันไปซื้อหนังสือเกี่ยวกับแม่สีเรือนมาอ่านแต่ถ้าวันนั้นพี่พร้อมแล้วน่ะพี่ต้องรับรักฉันเป็นแฟนนะ สัญญานะจ๊ะพี่ขวัญอย่าโกหกนะ ฉันฝากบ้านด้วยนะจ๊ะพี่
กูไม่รับ
บ๊ายบายจ้ะบ๊ายบาย
เดี๋ยวกูจะขโมยขึ้นบ้านมึงเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวฉันจะรีบกลับมานะสัญญาแล้วนะ
จ้า
ต้องแต่งงานกับฉันคนเดียวนะ
ยังไง
พูดงี้ได้ไหมวะ
มึงพูดไปแล้วพูดอย่างนี้ได้ยังไงมึงถามกู
ก็ต้องพูดปัดน้องมันไปก่อน
แล้วมึงไปให้ความหวังกับเด็กมันเด็กแบบนี้นุ้ยมึงพูดไปแล้วเนี่ยเท่ากับมันก็มีความคิดว่ามึงมีใจให้กับมัน
เอานะเฮ้ยเพื่อน ที่สำคัญเลยตอนเนี้ย
ทำไม
มึงก็รู้ใช่ไหมว่ากูน่ะเป็นคนที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่
เอออันนี้กูรู้แล้วมึงจะทำไมแล้ว
เวลาที่จะไปขอ พิมพ์ใจกับแม่บรรเย็นเนี่ย
ทำไม
มึงต้องคอยไปเป็นเท่าแก่ให้กูด้วยเพื่อน
ฮะ
ต้องคอยเป็นเท่าแก่ให้ด้วยต้องคอยดูแลเออพวกนี้
ให้กูเป็นเท่าแก่ ความหมายมึงคืออะไรเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเวลากูไปขอเวลาแต่งงานมึงก็เป็นเท่าแก่ให้กูด้วยไง
กูไปแบบนี้มึงก็รู้ว่ายายบานเย็นกับกูไม่ถูกกันกูไปสภาพนี้เขาไม่ด่ากูตายห่าแล้ว
รู้แล้ว ก็ต้องปลอมตัวไปแต่งตัวให้มันดูภูมิฐาน
ให้กูปลอมตัว
เออ
ไปเป็นเท่าแก่สู่ขอ
มาเป็นเท่าแก่สู่ขอให้อะไรเงี้ย
ได้ถ้าหากว่าทำให้มึงสมหวังและมีความรักสำเร็จในความรักของมึงได้ไปเจอกันที่บ้านยายบานเย็นแยกย้ายกันตรงนี้เพื่อนรัก
เออขอบใจมากนะเพื่อน
เจอกัน
เออ
ต้องการไปหาคนรัก แต่ในเมื่อเดี๋ยวเขารักต้องผ่านแม่เขาก่อน บานเย็นโอสนาภาครับรับบทบาทเป็นบานเย็นวันนี้แม่ของปิ่นใจ